กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม โอเคทำผมเสร็จเรียบร้อยจริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องใช้ โทนิกของไลโอเนี่ยทุกครั้งทุกวันนะฮะแต่วันนี้พอทำเสร็จแล้วก็ยังพ่นได้อยู่ด้วยนะไม่ได้แบบว่าคุณต้องสระแล้วค่อยไปพ่นนะครับอ่ะ จิ๋วฝากพ่นให้พี่ด้วย นี่นะ อ่ะให้ดูก่อนไลโอของจริงนะนี่นะ ก็พ่นไปอย่างนี้นะ เห็นไหมฮะแล้วก็นวดอย่างนี้นะ
แล้วก็นวดนิดนึงค่ะให้มันซึมเข้าหนังศีรษะ
นี่นะ คือตรงไหนที่มัน ผมบางหรือผมยังไม่ค่อยขึ้นเนี่ยก็พ่นเข้าไป นะครับแล้วก็นวดด้วยนะพี่พ่นทุกวันตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ตอนแรกเป็นยังไงอ่ะบอกสิตอนแรกของพี่เป็น
ตอนแรกผมมันบางอะค่ะ ตอนแรกผมมันรู้สึกว่ามันบางมันเห็นแบบ เห็นชัด เห็นหนังศีรษะชัด
ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
โอเค เนาะของพี่ก็คือจะมีปัญหาอยู่ตรงช่วงแบบแถวๆ
ช่วงไข่ดาว
เรื่องช่วงไข่ดาวใช่ไหมเรียกกลางกระหม่อม
ที่ผู้ชายกังวลใช่ค่ะ
พี่มีช่วงนี้จริงๆ
ใช่
แต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ไงเพราะว่าพี่อะชอบให้ทางจิ๋วเนี่ยเขาเอาผมมาปิดไว้ให้แต่ตอนนี้ไม่ต้องปิดละสบายใจละ
ค่ะ
โอเคก็อยากให้มั่นใจว่าพี่ใช้เองทุกวันจริงๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจิ๋วตรงนี้นิดนึงก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้พี่ดูในกระจกมันเหมือนแบบ โอเคนั่นแหละ สวัสดีครับ โอเค